ช่างโน่นะครับจะมาแนะนำนะครับ การเปลี่ยนนะครับระยะของน้ำมันเบรคนะครับ โน่นะครับแนะนำนะครับให้ลูกค้านะครับเปลี่ยนปีละหนึ่งครั้งนะครับ นี้จะเป็นสูตรพิเศษนะครับราคาก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ สวัสดีครับบริษัทอึ้งกุยเฮงยินดีต้อนรับนะครับผมพบกับช่างโน่นะครับอยู่ศูนย์ยามาฮ่าบริษัทอึ้งกุยเฮงสกลนครจำกัดนะครับ ช่างโน่นะครับมีคลิปสาระน่ารู้ดีๆที่จะมาถ่ายทอดให้กับลูกค้าได้ทราบนะครับถึงการดูแลรักษารถนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดต่างๆของรถนะครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่และยังทำให้รถของเราอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้นะครับช่างโน่นะครับจะมาแนะนำนะครับ การเปลี่ยนนะครับระยะของน้ำมันเบรคนะครับน้ำมันเบรคเนี่ยมีความสำคัญนะครับในการใช้รถใช้ถนนนะครับของลูกค้านะครับเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับ บางคนนะครับยังไม่รู้จักนะครับการเปลี่ยนน้ำมันเบรคระยะที่เท่าไหร่นะครับผม วันนี้นะครับช่างโน่นะครับจะมาถ่ายทอดนะครับ ในระยะของการเปลี่ยนน้ำมันเบรคนั่นเองนะครับผมในการเปลี่ยนน้ำมันเบรคนะครับช่างโน่นะครับแนะนำนะครับให้ลูกค้านะครับเปลี่ยนปีละหนึ่งครั้งนะครับเปลี่ยนน้ำมันเบรคโดยการถ่ายน้ำมันเบรคตัวเก่าออกนะครับใส่น้ำมันเบรคตัวใหม่นะครับ ลักษณะของน้ำมันเบรคนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้จะเป็นดอทสามนะครับดอทสามนะครับมีความสำคัญนะครับของเกรดน้ำมันเบรคนะครับผมแล้วก็ดอทสี่นะครับอันนี้จะเป็นสูตรพิเศษนะครับราคาก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับอาจจะเปลี่ยนตอนที่ระยะหนึ่งปีครึ่งนะครับตัวนี้นะครับดอทสี่นะครับ ในการเปลี่ยนน้ำมันเบรคนะครับ อยากให้นะครับลูกค้านะครับเข้ามาเปลี่ยนที่ศูนย์บริษัทอึ้งกุยเฮงสกลนครก็ได้นะครับหรือว่าเปลี่ยนตามสาขานะครับที่มีอยู่ทั่วไปนั่นเองนะครับเพราะว่าบริษัทอึ้งกุยเฮงนะครับมีหลายสาขามากเลยนะครับผมอยากให้ลูกค้านะครับเข้าไปใช้บริการตรวจเช็คระยะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรคนั่นเองนะครับผมอยากให้นะครับเปลี่ยนกับช่างผู้ชำนาญการนะครับเพราะว่าเขาจะทำการเปลี่ยนอย่างละเอียดนะครับมีเครื่องมือต่างๆมากมายนะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านั่นเองครับขอบคุณมากนะครับที่ลูกค้านะครับเข้ามาชมคลิปของช่างโน่นะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับผม